Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไซซานี่นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องงานการเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้เศรษฐกิจของเราก็มีความสั่นคลอน อาจจะมีคนตกงานบ้าง ต้องเปลี่ยนงานบ้าง ว่างงานบ้าง อยากหาอะไรทำใหม่ ๆ บ้าง
ซึ่งไอซ์ในฐานะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เช่นกัน ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า มีช่องทางในการขายออนไลน์อันใหม่ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ง่ายมากจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เริ่มจากการถามก่อนเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้าง อ่ะน่าจะคำตอบในใจขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ไอเชื่อว่าคำตอบที่ทุกคนตอบเมื่อกี้ในใจอ่ะต้องมีแอปพลิเคชัน Line อย่างแน่นอน เพราะว่าเราต้องใช้ Line ในการแชทคุยกับเพื่อน มีการส่งสติกเกอร์ มีการเมาส์มอย มีการ นานะคะ
ก็ไปดาวน์โหลดสติกเกอร์ไอซ์พาดี้และซาซ่าทาปาทาโกนาโชได้นะคะ
นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถช้อปปิ้งผ่านใน LINE ได้แล้ว และไม่ใช่แค่ช็อปแต่เราสามารถขายได้ด้วย
Oh my god Oh my god การช้อปปิ้งคือง่ายขึ้นไปอีกขั้น คุยกับเพื่อนไปมาสามารถซื้อของได้
ดีสำหรับทางภาคเป็นผู้ซื้อและดีสำหรับภาคเป็นผู้ขาย โดยสิ่งนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ชื่อว่า My Shop ค่ะ ก็คือพอโหลดมาในมือถือปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี Line Official Account อยู่แล้วก็สามารถที่จะ sync แล้วก็สามารถที่จะขายเปิดช็อปของเราได้เลย ขอย้ำอีกครั้งอย่าไปตามหาคำว่า My Shop ในแอป Line นะคะ ต้องโหลดแอปใหม่นะคะ ชื่อว่าแอป My Shop ก็โหลดได้ทั้ง App Store Play Store ทุกอย่างไปเลย ซึ่งอันเนี้ยพูดเลยว่ามันมีความใหม่ แต่ก็รู้สึกว่ามันมีข้อดีหลายอย่างมาก ที่ My Shop เป็นแบบ all in one นะคะ สะดวกจบครบทุกอย่างในที่เดียวเลย สามารถที่จะตั้งร้านค้าได้ ขายได้ นับสต็อกได้ ส่งของได้ สามารถเช็คทุกอย่างเนี้ยได้ภายในแอปเดียวเลย
ไม่ต้องไปหาตัวช่วยขายไหนอีกเลยเพราะทุกอย่างมันเสร็จครบอยู่ในแอปนี้เรียบร้อยแล้ว
และที่ My Shop ปิดการขายด้วยการแชท ซึ่งพูดเลยค่ะว่าการแชท การเมาท์มอย การสนทนานี่แหละคือการปิดการขายที่ดีที่สุด
อันนี้มันดีไหมคะ สีเป็นยังไงนะคะ ไซส์เป็นยังไงหรอคะ ใช้แล้วมันจะช่วยเลยนะคะ แล้วมันจะดีไหมคะ กินแล้วอิ่มไหมคะ กินแล้วอ้วนไหมคะ
เห็นไหมคะว่ามันมีคำถามมากมายกับของเต็มไปหมด และเนี่ยมันต้องได้รับการตอบ มันถึงจะอยากทำให้เรารู้สึกแบบอ๋อมันต้องซื้อละมัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเกิดผ่านได้จากการแชท ซึ่งก็คือตอบโจทย์มากๆ เพราะนี่มันคือ LINE และที่ My Shop ไม่ต้องเสียค่าทำเว็บนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ create หน้าร้านของเราขึ้นมาเป็นช็อปปึ้งได้ แล้วเราก็สามารถ copy URL เนี่ยไปแปะที่โซเชียลมีเดียไหนของเราก็ได้
ตาแกรม Facebook ตรงไหนก็ตามสามารถจะกดเข้าลิงก์นี้ปุ๊บแล้วมาอยู่หน้าร้านเราที่ My Shop ได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ขอบอก FYI เป็นความรู้นะคะว่าการทำเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่มันเป็นหน้าร้านของเราที่สามารถกดสั่งซื้อของอะไรเนี้ยมันแพงมาก มันคือราคาเป็นแสนแล้วก็อาจจะหลายแสนที่สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยอะ
แต่ว่าก็สำหรับใครที่รู้เรื่องนี้แล้วก็อาจจะไม่ต้องทำหน้าเว็บก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ My Shop สามารถ create หน้าช็อปของเราได้เลยค่ะ สุดท้ายที่พูดมาทั้งหมดนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตามแต่สามารถที่จะโหลด My Shop มาใช้ได้ฟรีๆเลยแบบ
ไม่ต้องเป็นใครไม่ต้องเสียตังค์ เป็นใครก็ได้ใช้ได้เลย เปิดร้านอะไรก็ได้
สำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายมากๆนะคะ อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าเราจะอยากขายอะไร และอย่างที่สองต้องมีโทรศัพท์มือถือค่ะ เริ่มที่เข้าไปที่เว็บไซต์ www.linemyshop.com แล้วก็ไปที่เปิดร้านค้าฟรีเลย แล้วก็กดปุ่มเริ่มติดตั้ง My Shop แล้วก็เลือกว่าจะใช้ Official Account ไหนเปิดเพื่อใช้งาน My Shop และสำหรับใครที่ไม่มี Line Official Account นะคะ ก็ต้องสมัครก่อนนะ แล้วมันถึงจะค่อยขึ้นให้เราสามารถเลือกได้ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กดเชื่อมต่อ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ข้อตกลงต่างๆ แล้วก็เข้าไปสู่หน้าจัดการร้านค้า แค่นี้ก็แสดงว่าการเปิดใช้งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตแรงอินเทอร์เน็ตเร็วเนี่ยก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากง่ายมาก หลังจากนั้นก็ไปเพิ่มของที่เราจะขายเข้าไป ลบแก้ไขเปลี่ยนสต็อกจัดการทุกอย่างเรียบร้อยได้เลย แล้วก็เริ่มขายได้เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางการขายช่องใหม่ที่ไอซ์ว่าดีมากๆนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆเลย แต่ที่สำคัญที่สุดที่ไอซ์คิดว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนควรจะมีก็คือมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็รู้ว่าเราอยากจะขายอะไรนะคะ ถ้าเราอินกับ product ของเราแล้วเนี่ยการขายมันก็จะง่าย ช่องทางการขายที่สะดวกก็คือมีแล้ว แต่ไอซ์คิดว่าแม่ค้าทุกท่านก็ต้องรู้จักสินค้าของเรานะคะ ว่าสินค้าของเรามีดียังไงจะได้ขายได้ดีขึ้นค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ค้าออนไลน์มือใหม่หรือมือเก่าหรือมือฉมังทุกท่านนะคะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสู้ไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็ลองเพิ่มช่องทางการขายกันดูค่ะเผื่อจะช่วยได้ที่ My Shop นะคะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย